สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็เอาวิดีโอเมื่อวานนี้ไปเที่ยวไปรับลูก ลูกกลับมาจากซัมเมอร์เซ็ตเขานั่งรถไฟมาลงที่เรดดิ้งแม่พ่อน้องก็เลยมีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวใน town นะคะ และนี่ก็คือเราเอาวิดีโอแล้วก็บรรยากาศสวยๆ Reading Town Center มาฝากเพื่อนๆค่ะ คือสวยมากๆเลยค่ะ แต่เราไปไม่นานค่ะ ก็เลยไปเที่ยว ยังไม่ทันหมดนะคะ แต่เดี๋ยววันหลังจะไปอยู่สักคืนสองคืน แต่ว่า town ก็สวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ไอ้ตึกเขาก็สวย คนเยอะเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โบสถ์เก่าๆหรือหินเก่าๆ เป็นอายุเป็นพันปี เดี๋ยววิดีโอหน้าจะถ่ายมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะถ่ายเป็นใน town center มาให้เพื่อนๆดูก่อน พอดีได้รับเงินเดือนค่ะ ก็เลยพาลูกสาวไปช็อปซะหน่อย ลูกสาวหล่า แล้วก็พาคุณสาไปกินข้าว ไปรอรับลูกสองคนกลับมาบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิป เดี๋ยวถ้าเจออะไรใหม่ๆ หรือคลิปดีๆ จะเอามาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Some of the Oxford people are okay, aren't they?